งานนี้เรากำลังทำการ อบสะพานครับ ด้วย steam อุณหภูมิอยู่ เก้าสิบ องศา นี่เราก็จะมี thermo อยู่ตามข้างเต็นท์ เท่าไหร่แปดสิบ หก เราอยากได้ เก้าสิบ บวกลบสามองศาได้ ลูกค้าบอกไม่เป็นไร เออ เก้า แปดสิบเจ็ด แปดสิบแปด ราวๆนั้น ใส่ thermocouple เข้าไปข้างในห้องอบ thermocouple พังหมดเลย สุดท้ายต้อง เล่นวิธีโบราณแล้วครับ thermocouple เข็มดีที่สุด นี่ เก้าสิบ แปดสิบ แปดสิบ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า ด้านหลังก็มี humidity sensor humidity เรามีสองตัวหน้ากับหลัง humidity หนึ่งร้อย อุณหภูมิ แปดสิบเจ็ด อยู่เงี้ย แปดเจ็ด แปดแปด หนึ่งร้อย พี เอช ก็คือความชื้นร้อย ก็ข้างในมีแต่ไอ้น้ำอะ แต่เสียดายเต็นท์เรา เต็นท์เราเริ่มรั่ว ไอ้น้ำก็เลยระบายออกเยอะ อันนี้พระจันทร์เกือบเต็มดวงครับ สามวันแล้วครับ โอ้โห ดูดูดูมันออก นี่คือ loss จริงๆแล้วเราไม่อยาก loss นะ เพราะถ้าเรา loss มากๆเงี้ยเราก็จะเปลือง boiler จริงๆไอ้สีขาวนี่มันน่าจะเย็บเข้ากับ ผนัง หลังคามันน่าจะเย็บกับผนัง นี่คือห้องปฏิบัติการของเรา นี่คือห้องปฏิบัติการ ตรวจเช็คอุณหภูมิ
ฉันก็ไม่เข้าใจ และที่เธอบอกกับฉันตอนนั้นหมายความว่าไงจบสุดท้ายก็เธอก็ลาไปจากคนที่เคยให้ใจ
แล้วเราก็ป้อนค่า
ลืมในคำว่าเราก็เรามันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตนและคงอย่าโทรมาบอกว่าเธอได้เคย
ทุกๆสิบนาทีเราก็ป้อนค่า อุณหภูมิตัวที่หนึ่ง แปดหกแปดหกแปดเจ็ดแปดหกแปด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  หกสิบเอ่อแปดสิบเจ็ดแปดสิบแปด พี เอช ความชื้นร้อยร้อยเรารักษาความชื้นร้อยหมด ที่หน้าจออุณหภูมิ นี่มาดูเรื่องการคุมอุณหภูมิ ในเต็นท์ใหญ่ขนาดนี้ เราก็แบ่งเป็น อันนี้ loop ที่หนึ่ง loop ที่สอง loop ที่สาม loop ที่สี่ เราก็จะมี gate valve มือ solenoid แล้วก็ motorized control ปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็น butterfly อันนี้ on off butterfly แล้วนี้เราก็เร่งหรี่คีย์ไว้ช่วยละเอียด แต่นี่มันจะเร่ง auto หา หมดแรงแล้ว <laughs> อันนี้เราต้องอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั้งหมด สี่ วัน นี่เดินท่อ อันนี้เดินท่อเข้า boiler อันนี้กล้องวงจรปิด ให้ลูกค้าดู อยากจะดูก็อินเทอร์เน็ตเข้ามา ดูอะไรก็ดูตัวที่หนึ่ง อุณหภูมิ เก้าสิบเจ็ด เฮ้ยไปดู boiler กันดีกว่า อันนั้นคือน้ำที่จะเอามาต้ม สองพัน ลิตร อันนี้คือน้ำมัน สองพัน ลิตร ต้องคอย เติมตลอด น้ำมันไม่เท่าไหร่หรอก กินชั่วโมงละ เจ็ดสิบ ลิตรเอง เรียกว่าชั่วโมงหนึ่งก็ ขับรถขึ้นเชียงใหม่ได้เลยอ่ะ <laughs> เจ็ดสิบ ลิตรอ่ะ กินชั่วโมงละ เจ็ดสิบ ลิตร น้ำกินชั่วโมงละเท่าไหร่ แปดร้อย ลิตร แล้วก็ทำ steam boiler เราก็ขนาด สาม ตัน mobile boiler ชุด control boiler สาม ตัน fuel ดีเซล อันนั้นหัวเผา อันนี้ combustion air ดีเซล spray nozzle พ่น burner ต้มน้ำรอบๆ อัด steam ส่งไปห้องนู้น ไปเข้าเต็นท์ เต็นท์นี่ก็ใหญ่มาก ยาวสิบ สิบแปดเมตร กว้าง สิบสอง เมตร เป็นเบิ่มเติม เฉพาะค่าน้ำมันเนี่ย แม่งเราเท่าไหร่วะ เราจ่ายไปสามวันเราจ่ายไปแสนกว่าบาทละ ก็มันชั่วโมงละ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบลิตรอะ ลิตรหนึ่งก็เอาหัวเผาดับอีก ชั่วโมงละเจ็ดสิบลิตรลิตรละ ยี่สิบแปดใช่ไหมอ่ะให้สามสิบเลยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดชั่วโมงละสองพันหนึ่งร้อยบาท <laughs> สองพันหนึ่งร้อยบาทขับรถไปเชียงใหม่ได้ อันนี้เราอยู่ที่ ซี แพ็ค ซี แพ็ค ตรงพระนครเหนือ เรากำลังบ่มสะพาน High Strength ปกติปูน Strength มัน สี่ร้อย กิโลกรัมต่อตารางเมตรใช่ไหมเอ๊ะต่อตารางเซนอ่า แต่ไอสะพานหานี่แม่งหลังจากที่อบ เก้าสิบ องศา แล้วก็ พี เอช ร้อยเนี่ยค่าความชื้นร้อยๆเนี่ย สเต็งของมันจะกลายเป็น หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัมต่อตารางเซน เขาบอกว่าเอ้ยถ้าอบอย่างนี้แหละ ซูเปอร์ซีเมนต์จะเกิดขึ้น ไอ้ชี้ ซูเปอร์ซีเมนต์เจอค่า เจอค่าตัวผม เดินท่อระบบ control เจอค่าตัว boiler เจอค่าเต็นท์ เอาว่าขี้หมูขี้หมางานนี้หมดไปแล้วล้านหนึ่งอะ เฉพาะ ค่าตัวผมนะ กับทีมงาน แล้วก็ boiler เออน่ะล้านหนึ่งละ นี่ยังไม่ได้นับน้ำมันน่ะน้ำมันงานนี้น่าจะมีราวๆ แสนห้า เฉพาะไอ้ control พี เอช ตัวนี้ผมก็ซื้อมาเท่าไหร่สามหมื่นสองแล้วนะ ใช้สองตัว วัดทั้งความชื้นที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้ แล้วก็วัดอุณหภูมิได้ ความชื้นก็วัดได้ thermo ก็วัดได้ นี่เดี๋ยวมันรั่วเยอะ เป็นความผิดพลาดในงานมันงานนี้ครั้งแรก ยังไม่ไม่มีใครทำหรอกเนี่ย งานแรกอย่างเงี้ย เราเห็นข้อด้อยแล้วมุมมุมเต็นท์ ลอสของขอบเต็นท์เนี่ยมันทำให้เราเปลืองไอน้ำเท่านั้นเอง แต่เรารักษาอุณหภูมิในห้องได้ดี เก้าสิบองศา นอนในรถเลย ไม่หรอกจริงๆแล้วนอนนู่นนู่นตู้คอนเทนเนอร์ ตากแดดตากฝนมา สามวันแล้ว <laughs> ตากทั้งหมดห้าวัน ของงานนี้ลงทุนจริงนะ ลงทุนยังไงรู้ไหมหนึ่ง ตั้งแผ่นปูนตรงนี้ เพื่อผสมปูน ผสมเสร็จ เทพื้นทั้งฟลอร์นี่อีกนี่เนี่ยพื้นทั้งฟลอร์เลย รับน้ำหนักสามตัน ทั้งฟลอร์ต้องเทพื้นโหหมดเท่าไหร่ เพื่อให้ได้สะพานอันนี้ แต่หลังจากสะพานนี้สร้างเสร็จ เชื่อว่าจะขายกระจุยกระจายสะพานที่สวยที่สุดในประเทศสะพานโค้ง ดีไซน์บางเฉียบเอกลักษณ์สุดหรู ถ้าเกิดอย่างนี้อีกทั่วประเทศ ซื้อจังหวัดละสะพานโอเค ไม่ไม่ถูกอะรับรองเลยว่าไม่ถูกสะพานสวยๆบางๆบางเฉียบรับน้ำหนักมหาศาล เขาเรียกว่านวัตกรรมเป็นประติมากรรมสะพานเนี่ย งานนี้ไม่ถูก ครับอีกสามสิบสี่ชั่วโมงเราก็จะจบงาน งานง่ายๆไม่ทำงานยากๆต้องมาหาอิตาเลียนไทยเซรามิกนี่แหละ เรา เชี่ยวชาญด้านความร้อนครับ ความร้อนความเย็น ทำได้หมดอะ ทั้งร้อนทั้งเย็น แต่ถนัดร้อนมากกว่าถนัดเย็นนะ เอ่อ ระบบทำความเย็น ก็ได้อะ จริงๆระบบความเย็นจริงๆมันง่ายกว่าระบบทำความร้อนนะ ความเย็นนะหมูความร้อนน่ะยาก เพราะฉะนั้นความร้อนได้ความเย็นก็ไม่มีไร เวลาบ่มนี่น้ำนองเต็มฟลอร์ไปหมดเลย น้ำนี่ไม่ใช่ฝนตกนะ เพราะว่าน้ำเนี่ย เราทำไอน้ำเจ็ดร้อยลิตรต่อชั่วโมงแล้วน้ำ condense ไปไหน <laughs> เนี่ยมาตามพื้นนี่แหละ ก็ไหลนองไปหมด มันครับครั้งหนึ่งในชีวิต ทำงานฮาๆแปลกๆอย่างนี้ นี่รถลูกน้องต้องมีถังน้ำมันหกร้อยลิตรอยู่ น้ำเราต้องน้ำมัน